ดีจังเลย ลูกไม่เป็นไร
เด็กจะเป็นอะไรก็ไม่เกี่ยวกับนาย รีบพูดให้จบแล้วก็ไปซะ
เธอเคยบอกว่าที่บ้านมีธุระที่แท้ก็งานแต่งงั้นเหรอ
ขอโทษนะอาเฟิง
เธอเคยคิดจะแต่งงานกับฉันไหม
แต่สุดท้ายเธอก็เลือกฉัน ฉันให้ชีวิตที่ดีกับเธอได้
เธอยังบอกให้ฉันขยัน วางแผนอนาคตของเรา
ฉันไม่รู้ว่าจะบอกนายยังไง ฉันไม่อยากโกหกนายแต่ว่า
แต่สุดท้ายเธอก็โกหกฉัน
พูดจบแล้วใช่ไหม เธอจะต้องแต่งหน้า
คำถามสุดท้าย เด็กเป็นลูกใคร
ลูกฉันเอง
ฉันไม่ได้ถามนาย เด็กเป็นลูกใคร
ขอโทษนะ
นี่ เธอเลือกแต่งงานกับฉัน เรื่องเมื่อก่อนฉันจะไม่ถือสา แต่ถ้าเธอทำงานแต่งพัง ต่อให้เธอคลอดลูกออกมา ครอบครัวฉันก็ไม่ยอมรับฉันก็ด้วย
อาเฟิง
นี่
อุ้ย
พวกเขาเข้าได้แต่เธอห้ามเข้า
ทำไมล่ะคะ
เธอรับเงินฉันไปแล้วถ้าไปฉันจะประจานลงเน็ต คิดเอาเองแล้วกัน
情感是滿載痛苦與奧妙，
อ้าว เฮ้ย
又再次停留外望這錶，可惜你今天已別去了。
ไปด้วย ขอโทษนะคะ
ค่ะ
รถคันนี้ปลายทางที่ไหนเหรอคะ
หยวนหลางไงคะคุณขึ้นรถอะไรมาก็ไม่รู้เหรอ
อ๋อ
却不敢承認。
心境一轉會更精彩，無謂獨自憐愛，可放眼將來。光。